สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเพรียวคอฟฟี่ สูตรกาแฟดำผสมผงส้ม กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง ผสมโครเมียม และสารสกัดจากส้มแขก นี่นะครับซองมันนะครับ มีซองเล็กทั้งหมด5ซอง แต่ละซองน้ำหนัก 3.5 กรัม ราคา 35 บาท ซื้อจากเซเว่นนะครับ ส่วนประกอบภายในซองผงกาแฟคั่วโรบัสต้า ผงส้ม สารสกัดจากส้มแขก โครเมียม amino acid chelate เกลือ และสารให้ความหวานแทนน้ำตาล ผลิตโดยบริษัทเซเป้จำกัดมหาชน อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี กาแฟแบบนี้นะครับ ชงได้ทั้งแบบร้อนแบบเย็น แบบร้อนก็อร่อย แบบเย็นก็แสนอร่อยนะครับ คราวนี้เราจะชงให้ดูทั้งสองแบบเลยนะครับ จะชงแบบร้อนก่อนนะครับ เพรียวคอฟฟี่ 1 ซอง 3.5 กรัม น้ำร้อนไปจัดๆเลยนะครับ120 ml แบบร้อนเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปแบบเย็น เพรียวคอฟฟี่ 1 ซอง 3.5 กรัม น้ำร้อนมันจะจัดเลยนะครับ 80 ml โอ้ หอมน่าทานเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เพรียวคอฟฟี่ สูตรกาแฟดำผสมผงส้ม กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง ผสมโครเมียมและสารสกัดจากส้มแขก อยากหุ่นเพรียว LS ต้องเพรียวคอฟฟี่ สูตรกาแฟดำผสมผงส้ม โอเคนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ